รู้ไว้มีคนแอบชอบเธอ จะไม่มีใครรู้ไม่เคยบอก ท่าทีที่ไม่แสดงออกก็รู้ว่าเราไกลกัน ต่างมีวิชั่นกันเลยได้แต่คิดอยู่ในใจ ก็ทำได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่หมู่บ้านท่าสว่างค่ะ มีสมาชิกดังนี้นะคะ ดิฉันนางสาวยากรไพพจน์ค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดากรบำรุงชื่อค่ะ
สวัสดีครับผมนายทวีศักดิ์เบญจพล
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธอ
ที่ตั้งของหมู่บ้านท่าสว่าง อยู่ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ สิบ กิโล โดยใช้เส้นทางถนนสายเกาะลอยเมืองลิง เป็นโรงงานทอผ้ายกทอโบราณที่คุณภาพผ้าและลายทัดเทียมของโบราณ เป็นการทอโดยใช้ใยไหม เส้นละเอียด มาย้อมกับสีธรรมชาติ โดยใช้เทคนิคโบราณผสานกับ
ผ้าทอแต่ละผืนจึงแฝงไว้ด้วยความหมายให้ชวนย้อนติดตาม นอกจากนี้แล้ว ลายผ้ายังบอกถึงบรรดาศักดิ์ของผู้สวมใส่ อาทิ ผ้าปูม ผ้ายก ผ้าลาย ผ้าชนิดเหล่านี้เป็นผ้ายกราชสำนัก ขุนนางผู้ที่มีบรรดาศักดิ์น้อยก็สวมใส่ผ้าที่มีลายน้อย ส่วนขุนนางที่มีบรรดาศักดิ์สูงก็จะสวมใส่ผ้าที่มีลายมากตามลำดับ ผ้าโฮ คำว่าโฮ แปลว่าน้ำไหล แฝงไว้ด้วยลวดลายอันมีลักษณะคล้ายงูเหลือม อันเป็นสัญลักษณ์มงคล แห่งฤดูกาลธรรมชาติและความสมบูรณ์ ส่วนผ้าสาคู คำว่าสา หรือซา หมายถึงการทอ แปลว่ายกขึ้น เป็นการยกขึ้นทีละคู่ ผ้าโฉนดเลิก หรือผ้าลายลูกแก้ว ก็แปลว่ายกเหมือนกัน แต่เป็นผ้าลายยกดอก และผ้าลายกระเนียว หรือผ้าหางกระรอก เป็นผ้าที่เรียกตามลักษณะการพันไหม ตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป ให้เป็นเส้นเดียว คำว่ากระเนียว แปลว่าพันกัน เมื่อฤดูเก็บเกี่ยวผ่านไป ฤดูแห่งการถักทอก็เริ่มต้นขึ้น อันนับจากการปลูกหม่อนเพื่อใช้ในการเลี้ยงไหม หม่อนมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Malus alba Linn หรือ M. indica Linn และ Mulberry หรือ White Mulberry เป็นชื่อเรียกทางสามัญ หม่อนเป็นพืชที่มีลักษณะเป็นไม้ยืนต้น ประเภทพุ่ม สูงประมาณ สองถึงห้า เมตร ใบเป็นใบเดี่ยวรูปหัวใจ ขอบจักฟันเลื่อย ผิวสากสีเขียวเข้ม เส้นใบตามยาวสามเส้น มีดอกเล็กๆ กลม เป็นช่อแท่งกลมเล็กๆ ยาวหนึ่งนิ้ว ผลกลมเล็กๆ เมื่อสุกสีน้ำตาลดำ เป็นพวง สามารถรับประทานได้ สำหรับหม่อนที่ใช้ปลูกกันนั้น มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกสรร เช่น หม่อนส้ม หม่อนไผ่ หม่อนคุณไพ หม่อนแก้วอุบล หม่อนแก้วชนบท และที่นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายคือ หม่อนน้อย และหม่อนตาดำ เพราะเป็นพันธุ์ที่มีใบใหญ่และดกนั่นเอง
รู้ไว้มีคนแอบชอบเธอ จะไม่มีใครรู้ไม่เคยบอก ท่าทีที่ไม่แสดงออกก็รู้ว่าเราไกลกัน ต่างมีวิชั่นกันเลยได้แต่คิดอยู่ในใจ ก็ทำได้แค่คอยห่วงห่วงรักเธออยู่ห่างๆช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยไป ทำด้วยใจ ให้รู้ไว้
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่ส ยตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร ได้เท่านี้ ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้ตัว หวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะตาพลามัวมามองฉันคนที่ไกล ก็พอแล้ว ยังหวังเอาไว้ว่าสักวันเธอจะมามองเห็นสักครั้งหนึ่ง ให้ฉันได้ใกล้สักนิดหนึ่งได้ซึ้งได้มองตาเธอเพื่อเธอจะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงทอผ้าไหมจันโสมานะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะมาสัมภาษณ์คุณป้าอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
จ้าสวัสดีจ้า
คุณป้าคะไม่ทราบว่าอันนี้ลายอะไรนะคะ
อันนี้ลายราชวัตรย่อมุมหมายสิบสอง
อ๋อค่ะ แล้ววันหนึ่งทอได้ประมาณกี่เซนคะ
วันหนึ่งได้ประมาณห้าถึงหกเซนติเมตรต่อวัน
คุณทอสั่งทำโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่ก็สั่งทำ
แล้วใช้คนทอประมาณกี่คนเหรอคะ
คนทอทั้งหมดสี่คน
คือวันหนึ่งเขาได้กี่เซน ทำแล้ว บอก นี่เราก็มาอยู่ที่โรงทอผ้าไหมด้านข้างบนนะคะ จะไปสัมภาษณ์คุณป้า สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
คืออยากทราบว่านี่ลายผ้าไหมลายอะไรคะ
ลายครุฑยุดนาคค่ะ
วันหนึ่งทอได้ประมาณกี่เซนนะคะ
ห้าเซนค่ะ
ใช้คนทอประมาณกี่คนคะ
สี่คน
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ไกลๆได้ห่วงใยได้ดูแลเธออยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร ได้เท่านี้ ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอาแต่คบคนนั้นที่ใกล้ตัว หวังว่าสัก
ไม่ใช่ไม่คิดไม่ใช่ไม่ขอไม่ใช่ว่าฉันนั้นอยากอยู่คนเดียวเสมอไร ไม่ใช่ไม่หวังไม่ใช่ไม่ฝันไม่ใช่ว่าฉันนั้นเป็นแค่คนที่ไม่มีหัวใจ ไม่ใช่ไม่รักไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่ว่าฉันเห็นคนที่มีคู่แล้วไม่รู้สึกอะไรแต่จะมีใครเข้าใจตัวฉันใครสักคนคนนั้นอยู่ที่ไหน ก็ยังคงรอให้ใครสักคนเดินเข้ามา แต่ยังคงไม่ ไม่มีใครสักคนที่เข้าตา แต่ละคนเข้ามาก็ทำให้รู้ว่าจะอยู่คนเดียวยังง่ายกว่า ว้าวว้าวก็ยังคงรอให้ใครคนหนึ่งเดินเข้ามา ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร และถ้าได้พบจะไม่ปล่อยให้ไปไหนไกลฉันมีคำถามที่เก็บไว้ ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา ไม่ใช่ไม่รับไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่ว่าฉันเห็นคนที่มีคู่แล้วไม่รู้สึกอะไรแต่จะมีใครเข้าใจตัวฉันใครสักคนคนนั้นอยู่ที่ไหน ก็ยังคงรอให้ใครสักคนเดินเข้ามาแต่ยังคงไม่มีใครสักคนที่เข้าตา แต่ละคนเข้ามาก็ทำให้รู้ว่าที่อยู่คนเดียวยังง่ายกว่า ว้าวว้าวก็ยังคงรอให้ใครคนหนึ่งเดินเข้ามา ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร และถ้าได้พบจะไม่ปล่อยให้ไปไหนไกลฉันมีคำถามที่เก็บไว้ ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา ก็ยังคงรอให้ใครสักคนเดินเข้ามาแต่ยังคงไม่มีใครสักคนที่เข้าตา แต่ละคนเข้ามาก็ทำให้รู้ว่าที่อยู่คนเดียวยังง่ายกว่า ว้าวว้าวก็ยังคงรอให้ใครคนนั้นเดินเข้ามา ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร และถ้าได้พบจะไม่ปล่อยให้ไปไหนไกลฉันมีคำถามที่เก็บไว้ ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา Oh, ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนมา Oh, oh.